บพี่ปาริชาติครับ เห็นรถครั้งแรกรู้สึกไงครับพี่
สวยมากค่ะ
นี่มารีวิวรถกันคันนี้ทำอะไรไปบ้างครับพี่
ก็ทำสีรอบคันเลยนะคะ แล้วก็มีเปลี่ยนกันชนหน้า
ใช่
แล้วก็กันชนหลังก็คือมีออกเพิ่มที่มันแตก
อืม ใช่ มามาชมพร้อมกัน อันนี้เปลี่ยนเฉดด้วยนะ เป็นสีแดงมุก
ค่ะ
เป็นไงพี่ เสร็จออกมานี่สวยกว่าเดิมเยอะเลยเนาะ
สวยกว่าในรูปอีกค่ะ
ใช่
ในรูปออกแดงแดงแป๊ดไปหน่อยแต่ว่าพอมาดูของจริงแล้วไม่ใช่
นี่ใช้มือถือถ่ายไงพี่ ก็เลยแบบ อาจจะไม่เหมือนที่ตาเห็นจริง แต่ของของจริงยืนยันว่าสวยกว่าในในคลิปที่เห็น
ค่ะ ใช่สวยมากค่ะ
อืม ครับ เออ พี่ปริชาติแล้วโลโลโก้มันเก่าจะจะใส่ของเก่าไหม หรือว่าจะจะให้ซื้อใหม่มาใส่
อ่าโลโก้ข้างหน้าหรือข้างหลังคะ
ใช่ ข้างหลัง
ตัวที่เป็นโน้ตเหรอคะ
ใช่โน้ตเอาของเก่าใส่ก็ได้มั้งเนาะยังใหม่อยู่
ได้ค่ะ
ได้เดี๋ยวผมใส่ให้ มาชม
ขอบคุณนะคะ
ครับพี่ นี่ พาชมรอบคัน เงาจริงไม่จกตานะครับผมมือพาชมให้ดูรอบคัน ครับพี่พี่ปริชาติครับเชิญทางนี้นิดครับ หน้ารถเลยหน้ารถครับ ฝากแนะนำเพื่อนๆหน่อยพี่ หลังจากเห็นผลงานแล้วแนะนำเพื่อนๆว่าไงดีครับ
ค่ะที่นี่บริการดีมากเลยนะคะ ก็คือสามารถเอารถเข้ามาติดต่อสอบถามประเมินราคาได้ก่อนเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
โอเคขอบคุณพี่ปริชาติมากครับผมขอบคุณพี่ปริชาติมากครับ
เชลคัลเลอร์นะคะ ค่ะค่ะ